การเกิดแผลตามลำตัวของกุ้ง สามารถพบได้ในบ่อเลี้ยงกุ้งที่มีความหนาแน่นสูง ในช่วงฤดูฝน ความเค็มต่ำ ค่า pH และ Alkalinity ในน้ำลดลง ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้กุ้งลอกคราบมากกว่าปกติ ในขณะที่ปริมาณแร่ธาตุที่สำคัญต่างๆ ได้แก่ โซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส คลอไรด์ สังกะสี และทองแดง มีปริมาณที่ลดน้อยลง ไม่เพียงพอต่อกระบวนการสะสมแร่ธาตุในการสร้างเปลือกของกุ้ง ส่งผลให้กระบวนการลอกคราบของกุ้งไม่สมบูรณ์ ลอกคราบไม่ออก เปลือกนิ่ม อ่อนแอ เกิดแผลได้ง่าย มีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรียที่บริเวณเปลือกชั้นนอกของกุ้ง ทำให้เปลือกเป็นรู มีลักษณะเป็นแผลสีน้ำตาล หรือสีดำตามบริเวณลำตัวของกุ้ง ส่งผลกระทบให้ถูกตัดราคาขาย สร้างความเสียหายต่อผลผลิตกุ้ง เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าเพื่อแก้ไขปัญหาระหว่างการเลี้ยงกุ้งให้กับเกษตรกร กับผลิตภัณฑ์ไมรอน แร่ธาตุน้ำผสมอาหารกุ้งสูตรเข้มข้น พัฒนาสูตรโดยนักโภชนศาสตร์ ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ป้องกันการสูญเสียผลิตภัณฑ์ไปกับน้ำ สัดส่วนของแร่ธาตุเหมาะสมกับความต้องการที่แท้จริงของกุ้ง แก้ไขปัญหาการเกิดแผล กระตุ้นการลอกคราบ สร้างเปลือกใหม่ให้แข็งแรง และลดปัญหาการขาดแร่ธาตุได้เป็นอย่างดี ส่งเสริมกระบวนการสะสมแร่ธาตุให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาสมดุลแร่ธาตุในตัวกุ้ง ลอกคราบสมบูรณ์ ตัวไม่ขาวขุ่น ไม่เป็นตะคริว เพิ่มประสิทธิภาพการลำเลียงออกซิเจนในร่างกาย กระตุ้นการทำงานของน้ำย่อย ส่งเสริมกระบวนการเผาผลาญอาหาร อัตราแลกเนื้อต่ำ สร้างเนื้อเยื่อ ตัวแน่น ตัวไม่ผอมหรือนิ่ม เราเชื่อว่าการอยู่เคียงข้างกันคือการพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เชื่อมั่นไปกับเราและก้าวไปพร้อมกัน AQB